สวัสดียามเช้าจ้ะ วันนี้พามาหาเห็ดทุกคน เดี๋ยวไปดูจะได้เห็ดไหม เว้งว้างอยู่คนเดียวในป่า ไปดูกันค่ะ เดินมาหน่อยนึงก็เจอแล้ว เห็ดมันปู นี่อีก ทางนี้ นู่นๆๆ เหลืองๆ ใต้โคนเห็นไหม แล้วก็ทางนี้กลุ่มเล็กๆ นะคะ ก็ยังไม่ค่อยเยอะมาก เดี๋ยวให้ดู เล็กๆ กำลังกรุบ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  นี่ ดอกเล็กๆ ก็เอาไปนะ ไปผัดอร่อยดี นี่ขาอวบๆ เลย พอกินได้นะคะ คุดๆ หน่อย ดอกใหญ่เหมือนกันนะ นี่รากยาวเลยทุกคน ใช้ได้อยู่ ทีนี้อีก มุดมุดหญ้าหน่อย เก็บสนุกเลย ดอกกำลังตูม โอ้โห ใจร้อน เจอกลุ่มนี้ <coughs> แมงมุม ตะปุตะปิมากทุกคน ตะปุตะปิ แตกง่ายมากเพราะว่าเสาะ โอ้ ตรงนี้อีกหนึ่ง ดูเห็ดผึ้งดอกนี้ทุกคน ประหลาดเหลือเกิน ทิ่มลง <laughs> ป่าร้างๆ ไม่ควรมองข้าม เหลืองอร่าม ทุกคน โอ้ ดอกใหญ่มาก ยุงเยอะมากทุกคน เป็นไง ดูตรงนี้ ทุกคน สวยงาม ดูดอก โอ้ ทุกคน เดินมาตรงนี้ ปัด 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 ตรงนี้อีก โอ้ ขาสั่นขาคลอนเลย ป่ารกๆ นะทุกคน มีทุกหย่อมหญ้าเลยจ้ะ ป่าประจำ ป๊าด นู่นอีก นู่นอีก ป๊าด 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 นู่นอีกหลุมหนึ่ง ทุกคน ไม่กล้าเดินเลย เดี๋ยวไปเหยียบ ป๊าด ตะกร้าข่อยจะพอไหมเนาะ ใส่ โอ้ พี่ปาน มาช่วยเก็บหน่อย ผลงานของวันนี้นะครับ เหลืองๆ อร่ามกันไปเลย